พูดไม่ค่อยชัด แต่ก็ทำเอาหลงรักได้เหมือนกัน เปิดเจ็ดคนดังดาราชาย พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ฟังแล้วทำงงหนักมากครับ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัว ซึ่งต่อให้จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แต่ความสามารถของพวกเขานั้น เรียกว่าขั้นเทพเลยทีเดียว จนหลายคนมองข้ามและยอมรับพวกเขาในที่สุดครับ คนที่เจ็ด ดาวขำมิน ตลกตัวเซอร์มาเซอร์ผมยาว แถมยังร้องเพลงเพราะอีกด้วยนะครับ ด้วยเอกลักษณ์การพูดที่ไม่ค่อยรู้เรื่องของเขาทำเอาแฟนๆขำหนักมากครับ จนโด่งดังและกลายเป็นที่ชื่นชอบของคนดูในที่สุด มีโอกาสได้เล่นละครและออกรายการมากมาย เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่ดีทุกอย่างยกเว้นคุยไม่รู้เรื่องครับ คนที่หก มดดำคชาภา พิธีกรฝีปากแซบแทบไม่มีใครไม่รู้จักเขาครับ เพราะเป็นที่ชาวบ้านชาวเมืองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าฟังไม่รู้เรื่อง ด้วยเอกลักษณ์เสียงแหบ บวกกับการพูดที่เร็วๆรัวๆ แถมยังพูดไม่ค่อยชัดทำให้ผู้คนทั้งหลายถึงกับงงงวยทุกๆครั้งครับ ทั้งๆที่พยายามตั้งใจฟัง แถมยังอ่านปากแล้ว ซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็ไม่ปล่อยผ่านแต่อย่างใดครับ พยายามปรับปรุงอยู่ตลอด แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ไว้เช่นเคยครับ คนที่ห้า เป้อารักษ์ พระเอกหนุ่มหล่อมาดเซอร์ เคยยอมรับผ่านสื่อมาแล้วครับว่า เป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะมีอุปสรรคกับการพูดไม่ค่อยชัด จึงทำให้ดูเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องครับ แต่ถึงอย่างนั้นหนุ่มเป้เองก็ตั้งใจและพยายามทุกๆผลงานให้ออกมาดีที่สุดครับ เพื่อแฟนคลับที่รักและสนับสนุนตัวเขามาโดยตลอด คนที่สี่ แน็กชาลี นักแสดงหนุ่มหล่อสายติดโด่งดัง มีชื่อเสียงตั้งแต่ยังเด็กครับ ปัจจุบันโตขึ้นมาก็ยังคงฮอตอยู่เช่นเคย เพียงแต่ว่าเจ้าตัวมีโลกส่วนตัวสูงมากครับ มีเรื่องแปลกๆมาให้เราได้เห็นอยู่ตลอด แถมยังมีเอกลักษณ์การพูดที่ค่อนข้างเข้าใจยากอีกต่างหากครับ คนที่สาม เป๊กผลิตโชค นักร้องหนุ่มหล่อเสียงนุ่ม ขวัญใจเหล่านุชทั้งประเทศ เคยโดนวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างครับ จากการที่หนุ่มเป๊กดูเหมือนจะพูดไทยไม่ค่อยชัดนัก แต่สำหรับเรื่องนี้หนุ่มเป๊กเองก็เคยออกมายอมรับครับว่า ทุกคนก็รู้ว่าผมพูดไม่ชัด มันก็เป็นเรื่องจริง ก็ไม่รู้ว่าจะปฏิเสธยังไง การพูดไม่ชัดไม่ได้หมายความว่าไม่รักความเป็นไทยนะครับ คนที่สอง ทอยธันวา นักร้องหนุ่มมากความสามารถที่ไม่ว่าจะมีผลงานเพลงไหนๆออกมา ก็จะเป็นกระแสฮิตติดชาร์ตอยู่เสมอครับ แต่ที่ดูจะเป็นจุดโดดเด่น หรือที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของหนุ่มทอย เห็นที่จะเป็นเรื่องการพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนั่นเองครับ โดยเจ้าตัวก็น้อมรับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ พร้อมปรับปรุงให้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกด้วยครับ คนที่หนึ่ง เด่นคุณงามเนตร พระเอกหนุ่มหล่อคนดัง ก็เป็นอีกคนครับ ที่เคยถูกมองว่าเขานั้นพูดไม่ค่อยชัดเอาซะเลย ซึ่งตัวเด่นคุณเองก็ขอยอมรับตรงๆครับว่าตัวเองนั้นพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง แถมยังการันตีมาด้วยแฟนสาวแกนกรพัฒสอนก็บอกเหมือนกันครับว่าแฟนหนุ่มของเขานั้นพูดไม่ค่อยชัด แต่ก็เป็นคนที่น่ารักและจริงใจเอามากๆครับ